สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ Nine Entertain มาแล้วนะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่าวันนี้อยู่กับพี่เต๋อแล้วก็ออนค่ะ
ครับผม ใช่ครับวันนี้เรามากันในชุดสีสันสดใสมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะรายงานข่าวบันเทิงไปด้วยการร้องเพลงไปด้วยดีไหม
ไม่อะไรเอลวิสเหรอทำไมอ่ะ
ของผมนี่เป็น Prince
อ๋อเป็น Prince
จากยุค 80s
อ๋อ Prince สีม่วง
เป็นสีม่วงอ้าวมาเข้าเริ่มต้นข่าวกันดีกว่าฮะวันนี้ข่าวแรกของเราจะพาไปคุยกับสาวสวยนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหเธอเพิ่งลงเครื่องมาแล้วก็มางานอีเวนต์เราก็เลยต้องไปคุยกับเธอหน่อย
ค่ะ ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามาในลุคที่สวยอยู่แล้วแต่หลังๆมาเซ็กซี่รัวๆเลยนะ
นะฮะ น้องเก้าสุภัสรานั่นเอง
ล่าสุด เนี่ยก้าวไปเที่ยวกับเพื่อนมานะคะไปเที่ยวเมืองริมทะเลในประเทศอิตาลีพักผ่อนกันและทริปนี้ก็แน่นอนอวดชุดว่ายน้ำแบบรัวๆจุกๆนี่
อ้าวโธ่ไปถึงนี่
มันริมทะเลเมืองริมทะเลไง
นะ มัน เมืองริมทะเลมันก็ต้องแบบว่าประมาณนี้แหละใช่ไหม
ดีไหมดีไหมอย่างนี้สวย
นี่สวยหมายถึงทะเลหรืออะไร
แฟชั่นสวย
อ๋อเสื้อผ้าก็สวยมากๆเลยครับผม
เนาะแล้วเก้าก็สวยขึ้นมากคือ
เก้าก็สวยขึ้นมากเซ็กซี่มาก
ออนว่าคือสวยอยู่แล้วแต่มันโตตามวัยด้วยเนาะมันมีออร่าของแบบสาวที่แบบโตขึ้นลุคก็เปลี่ยนไปและที่เห็นว่าทำไมทริปนี้เนี่ยนอกจากแบบขนชุดว่ายน้ำไปเยอะมาอาจเป็นเมืองริมทะเลแล้วหนึ่ง
ใช่ ครับ
สองคือเก้าบอกว่าพี่หนูไม่มีเวลาจัดก็คือโยนไปก่อนโยนไปก่อนอย่างนี้
โยนไปก่อนแต่เห็นเขาบอกว่าชุดว่ายน้ำอ่ะขนไปเต็มเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเที่ยวเมืองริมทะเลเนี่ยนะฮะถ้าเป็นอิตาลีเนี่ยทั้งชายฝั่งแต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะมี
ขนไปแน่น ใช่
character เมืองที่แตกต่างกันไปมันก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้ตามแต่ละสไตล์ของเมืองไง
ได้เรื่อยๆถูกต้องและทริปนี้ไป10 วันเต็มๆนะคะเธอก็บอกว่า
โอ้โห
happy มากเพราะว่าได้เที่ยวตาม plan ปกติเนี่ยก็จะแบบว่ามีทริปไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนปีละครั้งอยู่แล้ว
นะฮะอันนี้ก็เป็นทริปที่นะ
พักผ่อนเต็มที่
ก็บอกพักผ่อนเต็มที่นะฮะก้าวก็กลับมาปุ๊บบอกว่ามีอาการ
แล้วก็ดีนะ
jet lag นิดหน่อยแต่ว่าก็ยังกลับมาทำงานได้ปกติแต่คราวนี้พอเราเจอเก้าเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเก้าก็สนิทกับใหม่ดาวิกาแล้ว
นิดหน่อย ใช่
ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการโดนบูลลี่อีกแล้ว
สำหรับพี่ใหม่นะคะก็โดนบูลลี่เรื่องรูปร่างอีกแล้วไม่จบไม่สิ้นนะคะก็มีคอมเมนต์แย่ๆมาจนเธอเองเนี่ยก็ต้องโพสต์นะเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายหลายโพสต์ติดกันก็เลยไปถามว่าเนี่ยเก้าเป็นยังไงบ้างได้คุยไหมนะคะเก้าบอกว่าปกติก็จะไม่จี้จุดไม่ได้ไปคุยประเด็นดราม่านี้มีแต่ส่งกำลังใจแล้วก็แบบส่งคลิปตลกๆจะได้ไม่เครียด
ใช่ ครับ ไปให้ดูจะได้ไม่เครียดนะฮะซึ่งอันนี้เป็นฝั่งของใหม่ที่เราถามผ่านเก้าไปซึ่งตัวเก้าเองเขาก็บอกว่าอ้าวก็ไม่ใช่ใหม่คนเดียวนะที่โดนตัวเขาเองเขาก็โดนเหมือนกันเขาก็โดนบูลลี่เรื่องรูปร่างสิ่งหนึ่งที่โดนบ่อยๆก็คือเรื่องของความสูง แล้วก็บอกว่าอ้าวคนเราอ่ะมันจะไปสวยถูกใจคน 100% เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ถูกไปไม่ได้หรอกว่าจะแบบไปถูกใจต้องตาทุกคนว่าคนนี้แหละสวยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอบอกว่า
ครับผม
ก็มีวิธีรับมือกับพวกคอมเมนต์แย่ๆนะนั่นก็คือการที่ลบเลย
ลบแล้วบล็อกสิ
ลบแล้วก็ไม่อ่าน
เหมือนกัน ทำเหมือนกัน
ไม่ทำคือเก้าบอกว่าไม่อยากอ่านทำแบบนี้ไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็นแล้วก็ไม่อยาก
ครับผม ลบเลย
ให้คอมเมนต์แย่ๆมาอยู่ในพื้นที่ของเราที่แฟนคลับจะเห็นแล้วเดี๋ยวเผื่อว่ามีการแบบมีข้อพิพาทตีกันมาฟาดกันในพื้นที่ซึ่งมันก็ไม่ด
ครับผม ตีกัน แต่เห็นเก้าบอกว่านอกจากลบแล้วบล็อกแล้วมีฝากเตือนด้วยนี่
ี ฝากเตือนด้วยบอกว่าสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดที่เป็นชาววิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายก็อย่าลืมระวังเรื่องกฎหมายไว้ด้วยนะคะนี่เก้าบอกไว้แบบนี้ไปฟังเสียงเก้ากันค่ะ
ครับผม
ได้คุยกับพี่ใหม่ค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งแบบมีมตลกตลกส่งไป reel ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยก็คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆหนูว่า พี่ใหม่ก็เข้มแข็งอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาก็ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยหนูว่าพี่ใหม่เขาเข้มแข็งอยู่แล้วอะยิ่งสูงยิ่งหนาวอะพี่เขา พี่เขาก็อยู่ในจุดที่แบบค่อนข้างที่ ทุกคนเห็นแต่ละรอบที่พี่ใหม่เจอมันค่อนข้างเยอะแล้วก็หนัก อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันคงสะสมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็คงจะแบบมีความแบบ น้อยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นมนุษย์คนนึงนะไม่ใช่ว่าเราจะแบบสิ่งที่มัน ในโซเชียลในอินสตาแกรมดูสวยงามแต่จริงๆแล้วข้างในเขาอาจจะแบบ เป็นยังไงก็ไม่รู้วันนั้นเขาอาจจะเจอเรื่องร้ายอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสมมติว่าเราไปถ่ายกับพี่ๆนักแสดงคนอื่นในอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบถ่ายรวมกันแล้วเราตัวเล็กสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ใส่ส้นสูงที่จะไปสู้กับเขาหรืออะไรเลยแล้วก็คือของเราเนี่ยเอาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบเหมือนเราแบบ อยู่คนเดียวแล้วสวยกว่า <laughs> อะไรแบบเนี้ย
ประกบคนอื่นแล้ว
เราจมเรา drop อะไรอย่างเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าอ๋อมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนอะไรเงี้ยมันก็ได้แค่เนี้ยแหละมันก็คือตัวเราอะเราอยู่ในตรงนี้แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความเคยชินที่ว่า ในวันก่อนเราอาจจะก้าวข้ามผ่านมันใช้เวลานิดนึงแต่ว่าณวันนี้มันอาจจะเร็วขึ้นแต่ว่าก็ว่ารู้สึกกันทุกคนแหละไม่มีใครไม่รู้ไม่ตอบค่ะลบทิ้ง ก็ไม่บอกด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแบบอ่านแล้วก็สำคัญเขาอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
อันนี้ไม่บล็อกพี่บล็อกตอนนี้ไม่บล็อกเพราะว่ามองว่า
ไม่บล็อกบล็อก โอเค
ไม่อยากให้ความสำคัญลบทิ้งไปเลยดีกว่า
อ๋อลบไกลลบไป
ลบไปเลยจบ
แค่ลบไปนะครับผมอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องเก้านะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นมีนักร้องลูกทุ่งเซ็กซี่อีกคนหนึ่งคนนี้เนี่ยทำอะไรต้องบอกว่าทำเพลงใหม่หรือว่ามีซิงเกิลใหม่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดเหมือนกัน
ค่ะ สร้างบ้านก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด
คือทำอะไรก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันกระแตอาสยามจนล่าสุดเนี่ยออกซิงเกิลใหม่มาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเพลงที่น่าสนใจมากด้วยนะฮะซิงเกิลใหม่เองเนี่ยคือ
จริงโดนกระแส
Burning for You นะฮะเป็นแนวลาตินป๊อปเอาใจขาแดนเลย
นี
ดู่
หลังจากนี้ทุกผับต้องเตรียมตัวนะเพราะว่าต้องรอซ้อมเต้นนะแต่เขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนก็รอคอยว่าชุดจะเป็นยังไงทุกครั้งที่ปล่อยเพลงชุดจะปังขนาดไหนท่าเต้นจะเป็นยังไงยากไหมนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสเต้นแรงเกินเพลงมาไงบอกเลยว่ารอบนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแม่กลับมาพร้อมกับแนวแจ๊ส
ครับ
feel ละตินฟังสบายๆแต่ว่าท่าเต้นไม่สบายนะคือยังแข็งแรงดุดันเหมือนเดิมแล้วกระแตบอกด้วยนะว่าเพลงนี้คือถ้าจะเต้นตามกันเอาเลยค่ะแต่บอกเลยว่าเพลงนี้เต้นยากที่สุดเท่าที่เคยเต้นมา
มา คืออันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอซ้อมใช่ไหม่ฮะ
ใช อาจจะเป็นวิดีโอในห้องซ้อม
ซึ่ง เนี่ย คือจังหวะที่เขาเต้นเนี่ยมันไม่ใช่ pop dance หรือว่ามันนี่มันคือเป็นลาติน
มันไม่ใช่ ใช
ผสมเข้าไปเป็น
่
ballroom ผสมเข้าไปด้วย
ถูก ซึ่งเขาบอกว่าก็อย่างที่พี่เต๋อบอกว่ามันยากจริงๆ
ยากยากยาก
และถูกต้องว่ามันมีความ ballroom เข้าไปด้วย เขาก็เลยชวนนะคะ นักกีฬาลีลาทีมชาติ มาเป็นแดนเซอร์ค่ะคุณ
ก็คุณดูจังหวะเขาแบบอะโชอะชะอะโชอะชะมันไม่ใช่เพลงลูกทุ่งแล้ว
นี่ ใช่ แล้วคือแม่แล้วคนอื่นจะเต้นตามยังไง ไม่ได้นะยากมากเลย
ดูดิไม่ได้นะ ยากมากๆแล้วเขาบอกว่ารอชม MV นะฮะนอกเหนือจากท่าเต้นแล้วตัวเพลงที่แบบว่าแซ่บแน่นอนแล้วชุดเนี่ยเตรียมเอาไว้16ชุด
นี่ โอ้โห ใน MV เหรอ
ใน MV เขาบอกว่าเตรียมเอาไว้16ชุดนะครับผมและที่สำคัญทุนในการสร้างทุ่มทุนสุดๆกระแตบอกว่า MV นี้ที่จะได้เห็น3ล้าน
ว้าว นี่ไงตอบโจทย์หลายๆคนที่รอคอยว่าท่าเต้นจะเป็นยังไงชุดจะปังขนาดไหนเดี๋ยวรอดูเลยนะ 3 ล้าน
ปังแน่นอน
16 ชุดนะคะ
โอ้โห
ทุ่มทุนสุดๆ แต่ว่าเห็นกระแตเต้นแรงเต้นเก่งแบบนี้เนี่ย
ครับผม
ปีนี้เชื่อไหมว่าเธออายุจะ36 แล้วนะ
โอ้เหรอ
แต่ว่าฟิตมากแข็งแรงมากๆนะคะ
ใช
คือป่ระสบความสำเร็จมาแทบจะทุกอย่างแล้วจริงๆบ้านก็สร้างไปราคา100
ครับ
กว่าล้านธุรกิจก็ปัง เราก็เลยต้องถามกันหน่อยว่าปังทุกอย่างขนาดนี้ในเรื่องของงานเรื่องของชีวิตส่วนตัว แล้วเรื่องความรักล่ะคะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคือเราก็ไม่เคยได้ยินหรือว่าได้พูดถึงหรือว่ามีการเปิดตัวเรื่องของแฟนเขาเลยนะ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรชีวิตเรื่องสร้างบ้านเรื่องงานบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าวันนี้เราก็เลยถามเลยแล้วกันว่าตกลงกระแตเนี่ยมีแฟนหรือเปล่าเขาก็บอกว่ามีค่ะ
ใช่ ค่ะใครคะ
คนนี้ละจ้ะ
คนนี้เหรอ คนนี้ไม่ใช่แดนเซอร์ทีมเขาเหรอ
คบมา10 ปีแล้วจ้ะ ก็เป็นแดนเซอร์แล้วก็เป็นแฟนด้วยนะฮะคบกันมา 10 ปีแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ออกมาบอกทุกคนนะฮะว่าคนนี้เป็นแฟนคือแต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดนะ
ว้า ว ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการไม่เปิดตัวเนี่ยคือเขามีการคุยกันแล้วเข้าใจกันแล้วเคมีตรงกันคืออยู่ด้วยกันและ
นี่ไงนี่ไง
happy เท่านั้นเอง
ก็มีนะลงคลิปอะไรด้วยกันแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะเขาทำอยู่หลังบ้านเราก็อยู่หน้าบ้านประมาณนี้แหละส่วนเรื่องแต่งงานก็วางไว้ว่าไม่เกิน2 ปีอยากจะแต่งงานก่อนอายุ40อนาคตก็อยากมีลูกเหมือนกันก็มีคุยกันไว้แล้วแหละว่าจะไปฝากไข่ไว้ก่อน
ครับ
เล็งไว้ว่าไม่เกิน 2-3 เดือนนี้นะคะก็คือจะพักงานพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนจะลุยเรื่องฝากไข่หลังจากแต่งงานปุ๊บเนี่ยพร้อมปุ๊บก็จะได้มีลูกได้เลย
แต่งงานปุ๊บพร้อมมีเบบีเลย
มีลูกได้เลยเอาไปฟังเสียงกระแตกันค่ะ
เพลงใหม่เลยล่าสุดค่ะกับ Burning for You เผาทุกพื้นที่ <laughs> มีความแซ่บมีความแบบว่าอะถ้าเธอเข้ามาจะมาหลอกฉันอะไรอย่างเงี้ยเธอเล่นผิดคนแล้วเพราะว่าเธอกำลังเล่นกับไฟจ้ะอะไรอย่างเงี้ย อายุปีนี้ก็36แล้ว อีก 3-4 ปีเราก็40แล้วเนาะแล้วก็ มีคนที่เราคุยแล้วพร้อมที่อยากจะ เรียกว่ามีครอบครัวด้วยกันแล้วมีค่ะเราจริงๆก็พูดไปบ้างแล้วเนาะว่าพี่จริงๆพี่แต่ มีแฟนเนี่ย10 ปีแล้วที่คบกันแล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่อยู่กับกระแตมาตลอดโดยที่แต่อาจจะไม่ได้มาบอกแต่ก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นไปเดินห้างไปแล้วก็จับมือถือแขนปกติมีความสุขดีแต่ว่าแค่ไม่ได้พูดว่าเขาคือใครเพราะว่าเรารอวันแต่งทีเดียวเลยก็ ไม่เกิน2 ปีค่ะใช่ ก่อน 40 ใช่ก่อน <laughs> คุยไว้แล้วว่าจะไปแต่ว่าช่วงนี้แต่งงานเยอะมากแล้วเหมือนถ้าไปตอนนี้ก็คงไม่เจอไข่ฟอหมดแล้ว ต้องอาจจะพักงานก่อน <laughs> ใช่ก็เลยเขาบอกให้พักผ่อนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่เกิน 2-3 เดือนนี้แต่จะงดงานสักเดือนหนึ่งเพื่อนอนพักผ่อนเต็มที่แล้วก็ไปตรวจร่างกายเพื่ออาจจะฝากน้องไว้ก่อน
นี
คู่นี้เขามี
่
plan ว่าจะแต่งเตรียมฝากไข่ส่วนอีกคู่หนึ่งหวานมากๆเหมือนกันก็ไม่รู้ว่ามี
ครับ
plan จะแต่งงานหรือยังนะคะ
พี่บอยปกรณ์ของเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของความรักขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่บอยปกรณ์เนี่ยคือโดนคดีไม่จะบอกไม่คือมันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วกันเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อโมเดล
ค่ะ
figure นะฮะแล้วก็ไม่ได้รับของตามที่สั่งสูญเงินไปเนี่ยเป็นหลักล้านพี่บอยบอกว่าร้านที่โกงเงินเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกยังมีการติดต่อกันอยู่ว่าจะเอาเงินมาคืนให้
อ้าว อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นวางระยะเวลานะฮะก็คือยืดหยุ่นให้แหละเพราะสุดท้ายเขายังไม่มีเงินคืนตอนนี้แต่ถามพี่บอยว่าพี่แล้วยังมีความหวังว่าจะได้เงินคืนไหมพี่บอยบอกก็อ่ะก็คิดว่าน่าจะยังได้เงินคืนแหละ
นั่นน่ะสิ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังติดต่อกันอยู่นะไม่ได้หายเงียบไปเลยก็ยังอาจจะดีกว่าหลายๆสถานการณ์ของคนอื่นๆ
ที่ปิดร้านหนี
ที่ปิดร้านแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้นะคะ
ใช่อันนี้ต้องขอให้พี่บอยได้เงินคืนไวๆ
เนาะแต่พอถึงแม้จะโดนโกงเรื่องของซื้อของเล่นไปแล้วแต่ว่าความรักนี่แน่นอนอยู่นะคะคู่นี้สำหรับคู่ของบอยปกรณ์กับสาวเฟย์นะคะคือที่เราถามเนี่ยว่าจะเห็นแต่งหรือยังเพราะว่าคือในกลุ่มของนักแสดงจากเรื่อง4หัวใจแห่งขุนเขาเนี่ย
ครับ ทุกพระนาง 4คู่
ทุกพระนางเขา
3คู่แล้วกัน 3 คู่
3คู่ 3 คู่
3คู่นี้2คู่นี้เขาไปเรียบร้อยแล้ว
นะนี่คู่นี้คู่นี้ไปแล้วนะนี่
นะฮะ
แล้วเหลือคู่พี่บอยอะ
เหลือคู่พี่บอย
ว่าก็ความรักก็ดูสุขงอมดูน่ารักลงคลิปเต้นตรงเต้นอะไรด้วยกันหวานมากๆแล้วจะมีโอกาสแต่งงานกันหรือยังมีวี่แววมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหมเพราะว่าก็คบกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าสาวเฟย์เนี่ยที่เป็นแฟนของบอยเนี่ยก็อายุน้อยกว่าพี่บอยประมาณ8
ครับ
ปีได้
พี่บอยเขาบอกว่าน้องเขาอายุน้อยกว่า8 ปี
ก็เลยอยากจะให้ฝ่ายหญิงเป็นคนบอกแล้วกันว่าพร้อมเมื่อไหร่
เพราะว่าพี่บอยบอกว่าอะไรพี่พร้อมอยู่แล้วครับน้อง
พร้อมมากพี่พร้อมมากเลย
ต้องรอน้องเขาพร้อมน้องเฟย์พร้อมมากกว่านะฮะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเฟย์เนี่ยมีพี่สาวคือฟางนะฮะซึ่งกำลังคบกับพี่ว่านจะบอกว่ากำลังคบก็ไหมเขาเข้าปีที่7แล้วมันไม่ใช่กำลังคบแล้ว
ค่ะ 7 ปีแล้วนะคู่นี้
เขาเป็นแฟนกันมา7 ปีแล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอ่ะพี่บอยเขาไม่อยากจะแซงหน้าคู่ฟางว่านเพราะว่าอยากจะให้คู่พี่สาวได้แต่งงานก่อนน้องสาวหรือเปล่า
อ๋อ หรือเปล่านะเป็นไปได้นะแบบนี้นะคะแต่ว่าพี่บอยบอกว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวกันเรื่องความพร้อมเป็นเรื่องของคู่ตัวเองเท่านั้นนะคะเราไปฟังเสียงสิว่าพร้อมไหมคะพี่บอย
โอ้ยผมพร้อมมานานแล้ว นี่เป็นไง
งั้นแสดงต้องเราไปถามน้องแล้ว
เก่าอีกแล้วเก่าอีกแล้ว
ต้องไปถามน้องแล้ว
ไปถามคุณเฟย์เองดีกว่าครับผม แต่ละคู่อ่ะก็ timing แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ คืออย่าง ของผมเนี่ยก็คืออย่างหมากคิม หรือว่าอย่างแบรี่กับยาย่าเนี่ยเขาคบกันมายาวนานนะอย่างของผมก็คบกันมาประมาณหนึ่งครับ ก็ผมว่าคงต้องถึงจังหวะหรือรอจังหวะที่เหมาะสม ก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร แต่ก็เข้าใจแหละ มันก็เป็นผมว่ามันเป็นการแซวเป็นสีสันมากกว่า คงไม่ถึงว่ากดดันหรอกทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วผมอายุเท่านี้แล้วคือมันมองไกลอยู่แล้วครับ มันจริงจังอยู่แล้ว แล้วก็พอได้คุยกันทุกอย่างมันก็โอเคลงตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ทุกอย่างมันก็ ต้องอาศัยเวลาอาศัยจังหวะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติ
นี่
ถ้าพร้อมก็คือ
คำแรกเลยผมพร้อมครับโอ้โห
พร้อม รอแค่น้องเขาพร้อมหรือเปล่า
ใช่
แค่นั้นเลย
เท่านั้นเองนะครับผมอัปเดตต่อเรื่องของซิส
ซิส
ซิส <laughs> ถ้าพูดถึงซิสก็ต้องคนนี้
พอได้แล้วค่ะซิส
นะฮะมาร้องไปหน้าวันนั้นหน้าผมมุยมากนะฮะพีคภัทรศยานะครับผมต้องบอกว่าจริงๆความรักกับต๊อดสีนะเองเนี่ยเผลอแป๊บเดียว7 ปีแล้วนะ
โอ้แต่ว่าเขาก็มี
เร็วมาก
moment หวานๆน่ารักน่ารักแบบตามคลิปออกมาให้เราได้ติดตามอยู่นะหลายๆคนก็อิจฉาความน่ารักของคู่นี้เหมือนกันเพราะว่าชอบแบบโพสต์คลิปหยอกล้อกันเล่นมี
นี่
moment น่ารักน่ารักให้เราได้เห็นอาจจะ
ให้คนโสดอิจฉาตาร้อน
คือที่มันน่ารักเนี่ยเพราะว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่มีมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องที่เราจะอัปเดตผลงานแล้วก็ต้องถามเรื่องแต่งงานด้วยก็อย่างที่บอกมัน7 ปีแล้วอะเนาะใครๆเขาก็อยากรู้แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่คิดเรื่องแต่งค่ะนะฮะเพราะยังไม่พร้อมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอันเนี้ยงอนนิดหนึ่ง
7 ปีแล้ว ทำไมอ่ะ
ซิดพีคไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ซิดพีคไปฝากไข่มา ซิดพีคไปฝากไข่มาแล้วไม่บอก
สิ่งพี่อาจจะบอกว่า
มันเป็นเรื่องของฉัน
เต๋อ มัน
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องของเต๋อ
ค่อนข้างเป็นเรื่องของผู้หญิงก็เลยอาจจะแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมไม่บอกในกลุ่มนะ
นี่คือไปฝากไข่มาแล้วเราก็คือเขาก็พูดขึ้นมาเองเลยนะว่า
ครับ
หนุ่มต๊อดคือสามีในอนาคตนะตอนนี้เอ้านั่นแปลว่าอะไรพี่เต๋อไหนบอกว่ายังไม่แต่ง
มันยังไง
ยังไงพี่เต๋อยังไง
อันเนี้ยไม่รู้ต้องไปฟังพีคแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆเดี๋ยวจะเทคเข้าไลน์กรุ๊ปให้ ฟังพีคก่อน
เราก็รู้สึกว่าคนเนี้ยใช่ที่สุดสำหรับเราแล้วเหมือนกัน
เออแล้วคนนี้แหละสามีของเรา
ณตอนเนี้ย คิดว่าถ้าเกิดอยากจะมีสามีก็คนนี้แหละ <laughs>
ดูเขิน
เขินพอมันพูดคำนี้มันยังไม่ใช่อ่ะสินึกออกไหมตอนนี้เรายังเป็นแฟนกันอยู่ไง
เออ
มันเหมือน มันยังพูดไม่ได้อ่ะ
อืม
มันยังไม่ใช่อ่ะค่ะ
เออยังพูดไม่เต็มปาก
เพราะมันยังไม่ถึงอ่ะสิมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้
เออเอาจริงที่บ้านมีเร่งๆถามๆไหม
ไม่ค่ะไม่
คือเขาปล่อยให้เราตัดสินใจเอง
ใช่เขาคงรู้แหละว่าแบบเมื่อไหร่ที่แบบพีคพร้อมอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาของเราก็คงถึงเวลา
อีกกี่ปีพร้อมคะ
วนคำถามนี้มา3รอบแล้วอ่ะตอบอันเดิมได้ไหมว่าไม่ถึง40หรอกค่ะ
ที่วนเพราะเดี๋ยวเพลินหลุดไง
อ๋อวนแล้วเผื่อหลุดใช่ นับเป็นเดือนเหรอนับเป็นวันไหมเดี๋ยวนับให้อุ้ย ไม่ใช่
เออเรื่องหนึ่งเรื่องที่แบบ
งั้นให้ซิวนอีกรอบหนึ่งได้ป่ะคะถามอีกรอบหนึ่ง
ตกลงอีกกี่ปีคะ
พอได้แล้วค่ะซิส โปรโมทเพลง
อ๋อแฝกโปรโมทเพลง
โปรโมทเพลงโปรโมทบอกซิส
ตอบดีตอบดีพอได้แล้วค่ะซิสค่ะ
น่ารักอ่ะ
เป็นซิงเกิลของพีคภัทรศยานะฮะฝากไปด้วย
ถามมาอีกรอบได้ไหมคะ
พอได้แล้วค่ะซิส
จะได้ตอบคำนี้ แต่พี่เต๋อสนิทกับคู่นี้พี่เต๋อดูทรงแล้วมีแนวโน้มไหมเร็วๆนี้อะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆก็เห็นมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะคบกันจนแบบยาวมาจนถึง7 ปีก็รู้สึกว่าจริงๆถ้าจะแต่งแล้วว่าเรามันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะ
ไม่ติดอะไร
ไม่ติดอะไรเรารู้สึกว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วเขาก็ดู happy ที่อยู่ด้วยกันทุกๆครั้งทุกๆ moment ที่เราเจอเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
ก็คือน่ารัก
ก็น่ารักอยู่ด้วยกัน
เป็น moment แบบที่แฟนๆได้เห็นตามคลิปเลยจริงๆ
ใช่จริงๆตามนั้นเลยแต่ว่าถ้าจะเอาแบบด่วนๆเลยว่าตกลงแต่งไม่แต่งพี่ทีมงานฮะรบกวนหยิบมือถือมีกรุ๊ปทั้งต๊อดกรุ๊ปพีคก็อยู่
ได้เดี๋ยวให้พี่เต๋อไปถามเพราะว่าตอนนี้มีคนแวะเวียนมาที่ซอย9ของเราเยอะมากในระหว่างนี้พี่เต๋อจะได้ไปเท็กซ์ถามพี่ต๊อดกับพี่พีกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปดูกันก่อนว่ามีใครแวะเวียนมาซอย9ของเราบ้างค่ะ
เมามอย คือแบบไม่อยากเมา
คิดทบทวนให้ดี เพราะว่าฉันคนนี้ มันยังรักเธออยู่เต็ม หัวใจ
กลับมาร้องเพลงเศร้ากระตุกต่อมแซดตามสไตล์ถนัดของนักร้องสาวชามูแห่งค่ายเวกมิวสิกที่ครั้งนี้เจ้าตัวหยิบเอาประสบการณ์ของตัวเองและคนรอบข้างมาเป็นแรงบันดาลใจจนเป็นเพลงแกล้งลืมหาฟังได้ทุกช่องทางแล้วจ้า ขอเป็นพ่อพระสักครั้งด้วยซิงเกิลใหม่หมดเวลาเสียใจจากหนุ่มๆวงมอนสเตอร์เนื้อหาที่ต้องการเพิ่มพลังบวกสะท้อนบอกเล่าให้เห็นคุณค่าของชีวิตซึ่ง MV ยังได้3นักแสดงมากฝีมือแมทธิวดีนตาบาร์บี้และเรย์แมคโดนัลล์มาร่วมถ่ายทอดพลังกายพลังใจให้เพลงสมบูรณ์แบบมากขึ้นเป็นแฟนหาฟังได้เลย เพราะอยากช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมทางกองประกวด Miss Earth Thailand 2023 จึงเตรียมเปิดเวทีเฟ้นหาสาวงามหัวใจรักโลกอีกครั้งโดยจะเปิดบ้านต้อนรับสาวงามที่ต้องการสมัครและออดิชั่นเพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งและร่วมด้วยช่วยกันทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในวันที่ 6 สิงหาคมนี้ติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์กองประกวดได้เลยจ้า
ที่สุดน่ะ